คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเค สวัสดีครับพบกับช่องของลุงพาเพลิน V ห้า นะ โอ้โห เมื่อตะกี้ช่อง วี หนึ่ง บอกว่าจะไม่กลับมาแล้วนะวันนี้นะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ สองเกมแม่งวันที่เสียมันก็เสียจริงๆนะ โมโหโมโหนะบะ Lucky Time รอบเย็นวันนี้แจ้งเข้ามานะ มีเกมเดียวที่จะพลิกกลับมาได้เลยนะ แปะนะ Caishen Wins นะลุงขอจัดแปะหน่อยละกันกับ Lucky Time จะทวงเอา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกลับนะ พอดีได้กำลังพิเศษมาเมื่อตะกี้นิดหน่อยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอมาลองดูหน่อยละกันว่าแปะในช่วงเวลา Lucky Time จะมาตรงกับที่เขานัดกันไหมนะ เออ อันนี้คือไม่ได้การันตีนะว่ามันจะต้องมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ ลุงเลือกแล้วอะว่าจะมาร่วมมือกับมันนะนี่ ล่าสุดกูได้มา หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ไป ไป ขอข้างนอกสัก สามสิบ หมุนก่อน เบ็ดร้อยนี่แหละ ทำใจก่อน ทำใจก่อนแป๊บหนึ่ง เผื่อข้างนอกแม่งลัคกี้จะมาแบบโบ๊ะบ้ามาเลยทีเดียวจบงาน ไม่ต้องเข้าข้างในกัน อ่ะ มา หนึ่งร้อยหกสิบ อุ๊ย อ่างเปาแดงมาเชียววายแถวสาม จิงชาบหนึ่งไหมโอ้โหยังแดงอยู่ยังแดงอยู่ยังแดงอยู่เอาดิห้าร้อยกว่าเออ เปิดมาสวยเว้ย อ่ะเดี๋ยวระหว่างทำใจเดี๋ยวลุงจะซื้อครั้งละร้อยเลยเบ็ดร้อยเบ็ดร้อยเลย ขอดอกเดียวเนี่ยเป็นเกมที่สามารถพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยนะ อาจจะชนะรวยมาเลยแล้วก็อาจจะหมดตัวง่ายๆได้ด้วยนะเดี๋ยวมาลองดูกันว่า Lucky Time รอบนี้แม่งจะช่วยลุงได้ขนาดไหนนะ ตอนนี้ขอทำใจแป๊บหนึ่งก่อนขออยู่ข้างนอกแป๊บหนึ่งก่อน แหม ถ้าเข้าฟรี bet ร้อยได้ลุงจะจัดตั้งแต่แปดคูณแปดเลยไม่หมุนไม่เสี่ยงไม่อะไรเลยของฟรีเอาหมด ถ้าได้นะอีกสิบแปดหมุนนี้ลองดูว่าจะเข้าไม่เข้า ไม่เข้าก็เดี๋ยวไปซื้อกัน อืมพูดว่าลุ้นก็มาให้ลุ้นชนะมึงนะ ก็ลุ้นกันไวเกิน ไอ้ยะ ยังมีวายไปอยู่นะนั่นอ่ะเออติดจริงเว้ยเล่นแปดคูณแปดข้างนอกเลย และยังได้ไปต่ออยู่อาจจะได้สิบหมุนก็ได้เว้ยฮึบ แม่ สี่หมุนพอเอ้ยสี่ scatter แปดหมุนไปเลยไปเลย ไปปงไปปั่นไม่หามาแล้ว เอาก่อนเลยครั้งแรกบับไม่ติดสองมา เจมาอยู่ ชิงชาบโอ้โหไงล่ะ สองพันสี่ร้อย วายแถวสองอ่ะยาวไป หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ยาวไปยาวไปลูก กินกันข้างนอกเนี่ยนะเออมาหา หนึ่งหมื่นห้าพัน กลับแต่ตอนนี้แม่งอินเทอร์เน็ตค้างเหรอวะ เยี่ยมึงมาค้างอะไรจังหวะนี้วะ โอ้โหเย้ย หลุดเดี๋ยววะ ทำอะไรทิ้งไว้มั่งวะ อ่ามาแล้ว ปั๊บไหลต่อลูก เอ มาแหมอยากได้ตัว เอ นะโอ้โห สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ เก็บเล็กเก็บน้อยมานะตอนนี้คือของฟรีของฟรีนะ เวลากูมาหมุนปั่นค่าเวลานี่มาดีเหมือนกันนะมึงนะแปะนะ ไปอีกหกหมุนยังมีโอกาสเว้ยดีไม่ดีอาจจะจบตั้งแต่ข้างข้างหน้าเลยมั้งเอาดิ ปั๊บเข้ามา เคมาอยู่โอ้โหสิบมาหนึ่งเจลงมาเจลงมาอยู่สิบมาหนึ่ง อือหือไม่ติดสี่หมุนลูก เจมาอุ้ยชิงชาบชิงชาบตัวเจมา แม่ชิงชาบมาจริงด้วยเจมาหนึ่งแม่ประทัดเรียงเป็นตับเลย ปึ๊บ ปึ๊บไม่ติดเว้ยสองหมุนสุดท้าย เคไม่ติดหนึ่งหมุน แม่สุดท้ายนอนไหมแปะ ไม่นอนเว้ยโอ้โหหกพัน หกพัน เข้ามาแบบมึนๆงงๆติดมาหกพันเว้ยเออเปิดหัวมาสวยเว้ย แต่ที่เหลือไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรอดูกันต่อลูกอีกสิบสามหมุน เฮ้ยกูก็ปกปกติติดข้างนอกนี่ยากนะวันนี้ติดเฉยนะ แหมมาต่อไป หนึ่งหมื่นห้าพันนะตั้งแต่เช้ารอบเช้าเลยไม่ทันทำอะไรที่เช้านี้โดนไปหนึ่งหมื่นกับห้าพันนะ หกหมุนสุดท้ายดูที่ว่าจะช่วยอะไรกลับมาได้บ้าง เคมาอยู่บับ เคแม่ตัวเคมาสองตัวแล้วสวยละ ไป สี่พันหกร้อย สี่พันห้าบวกมาตั้งแต่ยังไม่ทันทำอะไรเลย อ่ะเปิดหัวมาค่อนข้างสวยนะไป ครั้งละห้าพันนะ ลุงจะเล่นคูณสิบสี่เป็นหลักเลยนะลองดูว่าจะไปได้ไกลขนาดไหนกันนะตอนนี้ต้องเอาใจช่วยแล้วล่ะ อย่าแช่งเยอะตอนนี้อยากได้กลับ สวยลูกสองครั้ง สวยลูกอีกหนึ่งครั้งไปคูณสิบสี่ได้ อือหือเบาไอ้เหี้ยเอ้ยรู้เลยมาเบาตรงนี้ แม่งดอกแรกเล่นซะแล้วไอ้เหี้ยที่ได้มาเอาคืนไปก่อน ที่ได้มาคืนกลับไปก่อนนะเดี๋ยวมาหากันต่อ โอ้โหตอนนี้ปัญหาเยอะชิบหาย ทั้งอินเทอร์เน็ตทั้งอะไรนะค้างไปหมด พอตกหลังเที่ยงคนมันจะเริ่มกลับมาเล่นเยอะแม่งก็มีปัญหาแบบนี้อะบางครั้งนะไม่ใช่ทุกทีนะ โอ้โหค้างบ้าเลย อืม ค้างแล้วกลับมาจ่ายนะไม่มีปัญหาไอ้เหี้ยค้างก็กลัวตกดำชิบหาย หนึ่งครั้งลูก อืมสองครั้งลูกสิบสี่มา อืมขออีกครั้งขออีกครั้งขอสิบหก อีกครั้งอีกครั้งขอสิบหก เออได้เล่นเว้ยแปดคูณสิบหก ค้างได้ค้างดีค้างแล้วไม่ตกดำโอเคไป ลุ้นกัน หนักๆมาหน่อยลูกปึ๊บเคมาอุ้ยดอกนี้หนึ่งพันสี่ร้อย ปึ๊บมากันต่อวายแถวสองอ่างเปานั่นอ่างเปามาอีกเจ็ดพันสองประทัดเอ้ยมาอีกหนึ่งพันเจ็ดประทัดมาประทัดมาลูกประทัดอุ้ยประทัดยังไม่ติดประทัดยังไม่ติดแหมประทัดไม่ลงมานะโอ้โหหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกูบอกแล้วเกมเนี่ยเกมที่มันเรียกกลับมาได้ไวที่สุดแล้วแหละ โอ้โหคาใจอยู่คาใจอยู่ตั้งแต่ตอนเที่ยงว่าจะไปต่อว่าจะพักนะเหี้ยมันติดอยู่ในใจนะ ไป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 หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยนะเหลืออีกเจ็ดหมุนมีโอกาสมีโอกาสได้กลับอึ๊บ แม่ไม้นี้เงียบห้าหมุน อือหือสามหมุนอย่างเงียบดิเจมาก่อนเออเอามาก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บเล็กก่อนเก็บเล็กเก็บน้อยก่อนสองหมุนลูก อึ๊บประทัดมาสองพันแปดเจมาก่อนไม่ติดมาอีกหนึ่งหมื่นสี่ บวกมาเก้าพันตอนนี้ยังไม่ได้กลับยังไม่ได้กลับยังต้องตามกันต่อ โอ้ยอยากจบตั้งแต่ไม้นี้เลยไม่อยากไปเสี่ยงไม้ต่อไปเลย แต่มาแล้วไปให้สุดเว้ยสองหมุน ปึ๊บ แม่สุดท้าย ให้กูไปเสียวอีกแล้ว ทิ้งเยื่อทิ้งใยไว้อีกแล้ว แม่นะจบกันง่ายๆไม่มีจริงๆสำหรับแปะเพื่อนรักกู ต้องให้ไปเสี่ยงกันต่อ จบง่ายง่ายไม่มีจริงแปะกู โอ้ไปสี่ scatter เท่าเดิม ไปลุ้นตัวคูณนั่นอีกไปสิบสี่เหมือนเดิมไม่เอาสิบหกแล้วรอบนี้ เอ้ย ไม่เอาสิบหก สิบก็ยังไม่ได้ทีนะโอ้โหเอากลับแล้วช่วงเอาคืนนี่ว่า ช่วงเอาคืนนี่ว่าแปะ เมื่อกี้สองสามไม้หลังนะถ้าติดมาสวยๆสักดอกนึงคือจบงานไปแล้วเนี่ย จบงานไม่ได้จบงานไม่ได้ก็ต้องลุยกันต่อ แม่นะวูดวีดเว้ย สิบสองผ่าน สิบสี่ผ่านอีกทีนึงไม่เอาสิบสี่พอเสียว แปดคูณสิบสี่นะ นอนมามักอ่างเป้าสวยดอกนี้พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ แม่ชิงฉาบไม่ติดมานะเป็นตับเชียวมึง ดอกนี้มาชิงฉาบดอกนี้เคมาหน่อยปาทัดไม่ติดสห้าหมุน เจมาอยู่โหปาทัดแถวสองมาลูกไม่ติด อึ๊บอ่างเปาเอออ่างเปามาสองพันเก้า คิวมาต่อเจไปดิแถวหนึ่งแม่ลูกเจยังไม่มา แม่ลูกเจไม่มาหกพันกับยี่สิบอ่ะบวกกลับมาห้าพันตอนนี้เหลืออีกสี่หมุน ลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อ จบง่ายง่ายไม่มีจริงนะแปะนี่เหี้ยนอนมาสักตัวนึงก็จบงานนะเนี่ย ไม่ยอมนอนมาเว้ยแปะ ปั๊บเจมาอยู่คิวมาหน่อยแถวสามคิวมาแถวสามสวยเคลงแถวสองโอ้โหคิวเพิ่งจะออกไปกลับมาอีก เคไม่ติดโอ้โห ไอ้แปะไอ้อ่างเปาแม่ไม่ติดสุดท้าย ปาทัดโอ้โหเหมือนจะสวยแม่งเอ้ยไม่สุดอีกแล้ว ทิ้งเยื่อทิ้งเยื่อไว้ตลอดนะให้กูมาเสียวตลอดเลย จบง่ายๆมันเป็นอะไรนี่มันทำไม่ได้หรือไงวะเพื่อน จบง่ายๆทำไม่ได้เพื่อนกูก็ต้องให้เสียวอยู่ตลอดเว้ย อือหือสิบ scatter ด้วยกูล่ะมี ประเด็นกับห้า scatter สิบหมุนประจำเลยไม่ใช่สิบ scatter ห้า scatter สิบหมุนเนี่ยประเด็นมีบ่อยนะ อืม อย่าให้เสียว อืม เอาคูณสิบสี่เนี่ยแหละไอ้เหี้ยอยากไปคูณสิบหกแต่กลัว ไป ปึ๊บหมุนหนึ่งมาอ่างเปามาก่อนโอ้โหลูกเอมาไหมแม่ถ้าเอมาจะเป็นอะไรที่ work มาก อือหือไม่ติดเจ็ดหมุนลูก เจมาสวย จริงชาบไม่ติดอือหือ อุ้ยไม้นี้ทำแม่งแล้ว ทำแม่งแล้วทำแม่งแล้วไม้นี้แม่เอไม่ติดแถวสาม อ่ะกูบอกเลยว่าทำแม่งทำแม่งสองพันหนึ่งร้อย สองพันหนึ่งร้อยสามพันเก้าโอเค สี่หมุนแม่งเอามาสักหมื่นได้ไหมอ่ะสี่หมุนนี้แปะนอนมาสักสองรอบพอน้อยๆ ขอสองรอบพอ อึ๊บ อือหือมันก็รีบดังจังเลยปากครับแม่งไม่ติด เฮ้ยจ้ะเมื่อไหร่จะจบเอออ่างเปามาเคลงสองดิจะได้จบงานแม่ scatter ลงมาอีก โอ้หมุนสุดท้ายเหี้ยทำไมมันยากจังเลยวะ เอาหนึ่งหมื่นห้าพันนี่ทำไมมันยากจังเลยวะ กูเริ่มจะท้อกับมึงแล้วนะแปะนะ เออดอกนี้สองพันหนึ่งสวยมา ไหลมาต่อเอาดิเอลงมาแม่เอไม่ลงแถวสองนะ พอละเอาหนึ่งหมื่นเนี่ยห้าพันถือว่าให้ไปแล้วกันเอออย่างน้อยๆได้กลับมานะกูไม่อยากมาต้องนั่งเสียดายว่าทำไมกูไม่หยุดตรงหมื่นนะลุงขอหยุดตรงหมื่นดีกว่า ยอมเสียไปห้าพันนะกันเมื่อเช้านะถือว่าได้กลับมาระดับนี้ก็โอเคละ ทุนสองหมื่นกลับมาครึ่งหนึ่งนะหนึ่งหมื่นนะเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบบาทถือว่า lucky time รอบนี้ช่วยชีวิตลุงไว้ได้นะ วันนี้สรุปว่าเสียไป ห้าพัน แต่เหมือนกับกูชนะกลับมายังไงไม่รู้นะ feel จริงๆนะ ถ้าไปต่อถามว่ามีความเสี่ยงไหมว่าเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะเอาชัวร์ดีกว่าไม่อยากมีอะไรติดใจออกไปนะเกิดไปต่อแล้วแพ้ขึ้นมาเดี๋ยวมันจะติดใจวันนี้น่าจะหมด สองหมื่น นั่นแหละ เอาตามนี้กันถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์อยากเข้ากลุ่มก็คอมเมนต์แรกโอเคไปละวันนี้บ๊ายบาย